สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะคู่ที่น้าแมวเยี่ยมมาพูดถึงครับก็เป็นคู่ที่แข่งเที่ยงคืนนะครับเลสเตอร์กับไบรตันครับภาพรวมๆครับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ครับเล่นใน King Power Stadium ครับได้เปรียบ 0.75 เมตรเลยนะฮะ ก็เลสเตอร์เพิ่งจะเสียอารมณ์สุดๆ อุตส่าห์นำเข้านาทีที่ 90 ไปเจอวัตฟอร์ดตีเสมอนาที 93 ครับ วันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษน้าแมวมองว่าเจมี่วาร์ดี้ เจมส์แมดิสัน ฮาวิบาร์นส์อันตรายนะ เร็วจี๊ดยูริตีละมองนะฮะวางบอลดีครับ ก็ครบเครื่องกว่านะฮะ แล้วตอนนี้มีเชลซีบีบเข้ามาเหลือ 3 แต้มแมนยู 8 แต้มฮะเลสเตอร์ต้องเน้นเลยฮะ ต้องเอาชนะให้ได้ครับ ขณะที่ไบรตันเป็น1ใน 6 ทีมหนีตายที่ชนะอยู่ทีมเดียวในแมตช์ restart นะฮะทำให้พวกเขาหายใจหายคอคล่องขึ้นเยอะเลยครับ การชนะอาร์เซนอลน่าจะทำให้มั่นใจ แต่น้ำมามองว่า ทีเด็ดทีขาลูกหนักหน่วงอะไรต่างๆเนี่ยไบรตันสู้เลสเตอร์ไม่ได้ฮะ แล้วก็เลสเตอร์ชอบทุบหมูด้วยนะฮะ ไม่น่าพลาดครับ เจมี่วาร์ดี้จะเป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาช่วยให้เลสเตอร์เข้าวินได้ครับผม